ค่ะวันนี้ก็ยังคงพาไปช้อปปิ้งเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ก็ เปลี่ยนหมวดนะคะ วันนี้จะเป็นหมวดเกี่ยวกับเรื่องของไฟนะคะ แล้วก็พวกดาวไลท์นะ หรือว่าจะเป็นพวก แอล อี ดี ว่ามันต่างกันยังไง แล้วเขามีวิธีใช้ยังไงนะคะ เวลาที่คุณจะไปเลือกเนี่ย เอ่อคุณควรจะมีความรู้ประมาณไหนนะคะ ซึ่งเราก็ยังคงอยู่กันที่ไทวัสดุหรือว่า โฮมโปรนะคะ เพราะว่าที่นั่นเขาก็จะมีคำอธิบายเลย ยังไงถ้าเกิดใครมีเวลาว่างนะคะ ลองเข้าไป ไปเดินเล่นดูเนี่ยก็จะรู้เลยว่า เอ้ยเขามีความรู้ดีๆให้เยอะเลยนะคะ ทีนี้อันแรกเลยนะคะที่เราจะ มาดูกันก็คือในส่วนของ โคมไฟนะคะ นะคะ ไฟหรือว่าดวงโคมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสมมุติว่าเราเดินเข้าไปที่ไทวัสดุหรือว่าจะเป็นโฮมโปรนะคะ ก็จะเห็นเขาติดฉากเอาไว้เลย มีทั้งราคา มีตัวอย่างด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟส่องอย่างเช่นพวกไฟส่องป้ายนะคะ หรือว่าจะเป็นไฟที่เคาน์เตอร์ที่ติดมาเพื่อส่องด้านหน้านะคะ ไฟค่อนข้างจะสว่างตัวนี้นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทโดยประมาณนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการจะติดดวงโคมนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับติดฝ้าอาคาร อย่างสมมุติอันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาที่เขาติดเนี่ยค่ะ จะเห็นเป็นตัวกลมๆอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้จะต้องเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝ้าเรียบหมายถึงว่าฝ้าเรียบในเชิงของเราหมายถึงว่าเป็นระนาบเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นหลังคาที่ลักษณะจะเป็นเหมือนจั่วนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่ามีความลาดเอียง ถ้ามีความลาดเอียงเนี่ยก็อาจจะทำให้ติดไฟแบบนี้ไม่ได้ ก็ต้องพิจารณาดูก่อนว่าสมมุติว่ากรณีที่คุณ ทำหลังคานะคะ ไม่ใช่เป็นฝ้าตรงระนาบเดียวกัน มันก็จะไม่สามารถติดโคมไฟแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโชว์ไว้ให้ดู หรือว่าไฟกิ่ง ไฟกิ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะมีไฟกิ่งภายนอก ไฟกิ่งภายในนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ สามร้อย วิ่งไปจนถึงประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ ซึ่งจะออกเป็นแนวคริสตัลนะคะ ก็ ก็สามารถไปเลือกชมได้ ซึ่งถ้าเป็นไฟกิ่งภายนอกเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำ เพื่อที่จะให้มันดูแข็งแรงทนทานหน่อย อย่างนี้จะเป็นพวกไฟกิ่งภายในอาคาร เช่น ติดตรง เอ่อ ทางเดิน หรือติดตรงของบันไดก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีราคามีตัวอย่างให้ดูเลย ซึ่งอย่างนี้จะเป็นของไทวัสดุ ซึ่งจะเป็นโคมไฟเยอะแยะเลยให้เลือก แล้วสามารถเปิดปิดไฟเช็คได้ว่าเปิดแล้วมันสวยยังไง เป็น เอ่อ วอร์มไว้นะคะ หรือว่า จะเป็น แสงขาวนะคะคือคือสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ อย่างนี้เป็นต้นเขาก็จะจัดเป็น display ไว้ให้ดูว่าติดแล้วอารมณ์ประมาณไหนนะคะทีนี้มาเข้าเรื่องในส่วนเวลาเราไปเลือกกันบ้างอันแรกเลยเราเรียกว่าโคมฮาโลเจนจะเคยเห็นไหมคะว่าเป็นพวกเหมือนไฟป้ายส่องรูปภาพหรือว่าส่องโมเดลนะคะจะลักษณะเขาเรียกว่าเป็นลูกกลมๆอันเล็กๆนะคะเขาจะเรียกว่าโคมฮาโลเจนซึ่งมันจะให้แสงสว่างค่อนข้างจ้าแต่มันจะให้แสงสว่างเฉพาะจุดมันจะส่องเป็นจุดๆอันนี้เอ่อเหมือนเขาใช้เกี่ยวกับส่องสินค้านะคะอย่างเช่นสมมุติเรามีโมเดลบ้านเล็กๆหรือว่าจะเป็นนาฬิกาแหวนหรืออะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะมีส่องเข้าไปที่สินค้าอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้ฮาโลเจนนะคะ อันที่สองก็คือดาวไลท์นะคะดาวไลท์เนี่ยจะเป็นโคมติดตั้งมีทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนถ้าแนวตั้งเขาจะส่องเป็นมุมแคบแล้วก็สว่างเป็นจุดแต่ถ้าโคมนะคะหลอดแนวนอนจะแสงค่อนข้างแสงกว้างแล้วก็เต็มแนวยาวของหลอดนะคะมันจะเป็นแบบมีกระจกถ้าโคมเป็นแบบมีกระจกปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้แสงนุ่มนวลไม่แยงตาหมายความว่าเขาจะมีกระจกปิดด้านหน้าแสงมันก็จะต้องผ่านกระจกพอมันผ่านกระจกปุ๊บมันก็จะทำให้แสงเบาลงแล้วก็ไม่ทำให้เราแสบตาแต่ในกรณีที่แสงมันออกมาโดยที่ไม่มีกระจกมันก็จะออกมาจากหลอดไฟแล้วมาเจอที่เราเลยมันก็จะอาจจะทำให้แสงค่อนข้างแรงแล้วก็แยงตาได้นะคะอันนี้จะเป็นคำแนะนำซึ่งราคาของดาวไลท์ก็อยู่ที่วิ่งอยู่ประมาณร้อยเออสองร้อยไปจนถึงสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกว่าหน้ากระจกคุณอยากได้เป็นแบบไหนเป็นขาวเป็นนวลหรือเป็นทึบนะคะ ต่อไปก็คือ แอล อี ดี ที่ แอล อี ดี มันต่างกับดาวไลท์ยังไงนะคะอย่างสมมุติว่า โคม แอล อี ดี นะคะอย่างที่โชว์เนี่ยเป็นโคม แอล อี ดี เขาก็จะบอกว่า มันจะไม่มีแสง ยู วี และโคม แอล อี ดี เนี่ยจะให้แสงสว่างทั่วทั้งโคมไม่มีหลุมดำนะคะ แล้วก็แสงจากโคมไฟ แอล อี ดี จะไม่กระพริบ บางทีเราเห็นว่าบางทีเราแสงจากหลอดบางทีมันอาจจะมีกระพริบแต่ แอล อี ดี เนี่ยมันจะให้แสงแบบนวลทั้งทั้งตัวโคมเลยนะคะเวลาเปิดปิดเขาก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีแสงสว่างทั่วไปนะคะแล้วแสงก็อย่างเป็นอย่างในรูปเลยค่ะมันจะออกนวลนะคะทั่วทั้งโคม แล้วก็เขาก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะตารางนะคะการเทียบค่าไฟฟ้านะคะเช่น คุณสมบัติระหว่างโคม แอล อี ดี กับโคมหลอดนะคะการใช้งานนะคะแล้วก็ เปิดการการใช้เฉลี่ยต่อวันหน่วยการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนนะคะค่าไฟฟ้าแล้วก็ ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยต่อการใช้หนึ่งหลังต่อกี่จุด อันนี้เขาใช้หน่วยเป็น สิบหก จุดนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ละ เพราะว่าเขาบอกละเอียดขนาดนี้เลยนะคะ ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าชุดโคม แอล อี ดี เนี่ยมันจะประหยัดค่าไฟฟ้าได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อายุการใช้งานนานกว่าด้วย แล้วแสงมันก็จะนวลกว่าด้วยนะคะ แต่ราคามันก็อาจจะสูงกว่ากันนิดหน่อย ซึ่งคุณก็ต้องไปเลือกเอา บางทีเขาก็มีโปรโมชั่นหรือมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปเลือกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้คร่าวๆเลย แล้วเขาก็จะมีเทคนิคการติดตั้งโคมดาวไลท์ด้วยค่ะ ทีนี้เขาก็จะบอก มันก็จะมีขนาดของมัน ขนาด standard ของมันมันจะอยู่ประมาณ สี่ นิ้ว คือติดในห้องในตัวอาคารน่ะนะคะ เขาก็จะใช้ standard อยู่ประมาณ สี่ นิ้ว ซึ่งเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าในห้องเอ่อติดระยะของดวงโคมนะคะ สี่ นิ้ว ในห้องสูงประมาณ สองจุดห้า เมตร หมายถึงพื้นถึงฝ้านะคะ สองจุดห้า เมตร ก็จะมีห้องนอนควรจะเว้นระยะ หนึ่งจุดห้า ทำงาน ศูนย์จุดแปด นั่งเล่น หนึ่ง ระยะห่างหมายถึงว่าจากดวงโคมดวงหนึ่งไปถึงดวงโคมอีกดวงหนึ่ง ทำไมห้องนอนถึงต้องห่างเยอะ เพราะว่าห้องนอนเนี่ยมันไม่ต้องการแสงเยอะแล้วไงคะ เพราะว่าคุณจะต้องใช้การพักผ่อนและการที่จะเปิดแสงจ้านั้นมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นมากเหมือนกับในห้องทำงาน ซึ่งทำงานเนี่ยเราต้องจ้องหน้าจอคอมหรืออ่านหนังสือ ก็อาจจะต้องใช้ระยะที่มันใกล้กว่านั้นนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นก็ต้องเว้นระยะห่างประมาณ หนึ่ง เมตร ซึ่งเขาก็จะมีทั้ง เอ่อ จะเห็นในรูปว่ามันจะเป็น เอ บี ซี นะคะ เอ บี ซี หมายถึง เอ่อ รูปลักษณ์ชนิดของมันนะคะ จะเห็นได้ว่าอย่างดาวไลท์เนี่ยจะมีทั้งวงกลมเป็น เป็นสีเงิน สีขาว ดวงเล็ก ดวงใหญ่ มีกรอบไม่มีกรอบ กรอบเป็นวงกลมหรือกรอบสี่เหลี่ยม ซึ่งอันนี้เราสามารถไปเลือกไปเลือกใช้ได้นะคะ แล้วก็เอ่อไปดูการปิดเปิดของไฟได้ที่ไทวัสดุหรือว่าโฮมโปรเช่นเดียวกันเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ที่บอกว่าเรื่องของผิวสะท้อนแสงนะคะ ก็มันจะมีผิวหลายแบบเลยที่ที่เราก็สามารถเลือกได้อีกไม่ว่าจะเป็นผิวมันวาวนะคะ ผิวเหลี่ยมพ่นทรายหรือผิวเหลี่ยมมันวาวนะคะ ซึ่งสมมุติว่าห้องนั่งเล่นห้องนอนอะไรเราต้องเป็นแสงนุ่มนวลเราก็จะใช้เกี่ยวกับพ่นทรายนะคะ หรือให้แสงสว่างจ้าเลย ก็จะเป็นพวกทำงานห้องครัวค่ะ ก็จะใช้ในแสงสว่างค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสองร้านค้าก็จะใช้ผิวเหลี่ยมมันวาวนะคะ ก็จะทำให้สินค้านั้นมันมีประกายขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกเอ่อผิวสะท้อน ซึ่งมันจะทำให้เหมาะกับเอ่อเลือกใช้ให้เหมาะกับสิ่งที่เราจะไปใช้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเลยนะคะ ว่าถ้าเราสามารถไปมีเวลาไปเดินเล่นไปเดินดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถให้ความรู้แล้วก็เลือกใช้กับเราได้ หรือว่าวันนี้เรายังไม่ได้สร้างบ้านเราไปดูไว้ก่อน ในเวลาที่เราจะต้องเลือกสเปคหรือเขียนสเปคลงไปกับผู้รับเหมาหรือบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ย เราจะได้สามารถคุยกับเขาได้เลยทันทีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ